จะมีข้องเขา เต็มเลย
ห้ามาเลยของเขา
อันนี้คืออะไรนะ
ขนมจีนด้วยเอามา
มีทำนมจีนใช่ไหม
เอามาเป้ง
เออหนังห้อยเท้า
ห้อยได้ไหม เออ
ชาเย็นหนึ่ง
ชาเย็นหนึ่งค่ะ
ครับ ลาเต้
ลาเต้เย็นนะคะ
ลาเต้เย็น อันนี้เป็นอะไรนะแม่นี่
ลูกจาก
ลูกจากดองนะ อันนี้ก็เป็นผักกะทิ
หลว
ผักลวก
ดูเจ้าอีแตงเขา พ่อหนูเจ้าอีแตง
วันนี้เรามาอยู่กันที่ขนมจีนเมืองคอนริมคลองนะคะ ขนมจีนเขาน่ากินมากเลยค่ะ อยู่ในหมาจากด้วย มาดูกันนะคะ มีน้ำแกงอะไรบ้าง อันนี้เป็น แกงไตปลาเออ อันนี้แกงกะทินะคะข้นมากค่ะน่ากินมากค่ะ น้ำแกงหวานค่ะแล้วก็มีแกงนี่น่าจะเป็นแกงไตปลา
เออแกงไตปลาอันนี้อันนี้แกงป่า
ทุกอย่างบรรจุอยู่ใน ปิ่นโตนะคะนี่ หาซื้อยากมากเลยโบราณมาก
อ๋อ
ลองชิมกันเลยค่ะ
ลาเต้เย็นมาแล้ว
เออ
อืม อร่อยดี <coughs>
มันนึบนับเลย
เนี่ยเจอแก้วปันเนี่ยแต่มันเศร้าได้มาต้องลูกจำนุ่มใจนุ่มว่า
อุ้ย อันนี้อะไรนะเต้าแกงกะทิเหรอ
อืม
อืม
ประมาณมันแต่งว่ามันแต่งว่า
ฮะ น้ำแกงว่านอันนั้นนะ
เนี่ย
เอาน้ำแกงนี่ดีวะ
ผ่าพอมันแล้วเสื่อมมั้ย ไม่ป่ามาจีเจ็บมั้ย
อืม ที่นี่ถ้าเกิดว่ามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะ ซึ่งไอ้โต๊ะแบบเนี้ยน่าจะไม่ว่างอะนะ อืม โอเค
ไม่ถึงใจจะตก
อืมอร่อยไหมแม่
อืม
ถูกใจอันนี้สุดๆเลยเนี่ยอันนี้คือถูกจากดองแต่ว่าทำมากับเนี่ย ปักบุงดอง แต่มันคือลูกจากดอง
ผล อาหารนะกินใช่อาหารปลา
ลูกจากเชื่อม อืม
มันโดดจน
อืม คือไม่ค่อยได้กินนะไอ้ขนมจากลูกจากเชื่อม
เราบุ้ง เราว่าเสื้อดำ แกกินไม่ได้เบาหวานขึ้นมา น้ำเปล่า
เป็น
เทเลส
เป็น terrace ไป
เทเลสไปอีกสามเมตรแล้วก็ตรงนู้นเป็นตัวรานแล้วก็เดินเชื่อมไปไอ้ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้จะลือนี่ออกแล้วก็ อ่าก่ออิฐบังบังน้ำ
อ๋อ
กับสายสไตล์อิฐอิฐมอนในตัวนี้ตัวนี้อิฐมอน
อ๋อ
ปัญหาคือถ้าตอนแรกดีใช้มาเราก็ดับปลวกขึ้นเนี่ยต่อเช้าต้องยึดรานยึดรานเพื่อได้ให้ช่างมาซ่อม
อืม อืม
ปลวกขึ้นเต็มเลย ปีเดียว
กลายเป็นกลายเป็นลานไอติมตรงนี้
การมุมนี้ลาติมโซนเนี้ย
ลานไอติม
ครับทำลาติม
สวยมากเลยสวยมาก
ครับ
มีคนหมายเรือไหมคะพี่
<laughs> มี
มีเหรอคะ
นู่นจ้า